สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอแยกสี่มุมลายมะลิลอย รหัสคลิปคือ MF123 EP นี้เป็น EP 3 ค่ะ ข้อมูลใน EP 3 เราจะมาถักลายตรงคอเสื้อต่อนะคะ คอเสื้อเราจะถักพลิกกลับไปมา ต่อไปเป็นช่วงลายชุดที่2 มาดูวิธีถักค่ะ คลิปที่2นะคะ เราถักโซ่8แล้วเราค้างไว้ เรามาเริ่มถักต่อ พลิกกลับมา แถวนี้จะเป็นแถวที่1ของลายชุดที่2นะคะ จะเป็นการดันลายเพื่อให้ลายมันนูนออกมา ทีนี้ลายเนี่ยเวลาเราถักเราโชว์ด้านนี้ การพลิกถักกลับไปมานะคะ มันจะถักด้านหลัง แต่ตอนที่เราถักหลังจากที่เชื่อมต่อแล้ววิธีถักจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ วิธีถักแบบนี้จะใช้เฉพาะตรงคอเสื้อเท่านั้น โซ่8เสร็จแล้วหมุนกลับมาค่ะ เราจะถักดัน3กีบนี้ วิธีดัน แทงลงไปตรงฐาน2หลักแบบนี้ค่ะ พอแทงเสร็จแล้วดึงห่วงเข้ามา ถัก single crochet ต่อไปโซ่5จุดที่ลงคือด้านล่างตัวนี้ ถ้าเราถักข้างบนกีบมันจะสั้นนะคะ ถักลงข้างล่างตรงนี้เลย ดันห่วงออกมา2ห่วง ดึง ถักซิงเกิล โซ่5แทงด้านล่าง ตรงฐานตัวนี้เลย ดึงห่วงออกมาแล้วถักซิงเกิล โซ่5แถวที่1จะมีโซ่อย่างเดียวนะคะ โซ่5ตรงนี้จะลงตรงใกล้กับจุดทางแยก ลายที่มันจะทำให้กีบนูนขึ้นมามันจะลงแบบนี้ จุดที่1จุดที่2จุดที่3อันนี้เป็นด้านหลังงานนะ โซ่5ถักทางแยก ถ้านับลายนะคะ นับแถวนี้เป็นแถวที่1ของลายชุดที่2โซ่2ถ้านับลายรวมมันจะคือแถวที่5อันนี้แล้วแต่เราจะนับนะ แต่นับที่ง่ายที่สุดคือนับเป็นช่วงลายค่ะ ถ้าขึ้นช่วงลายใหม่เราก็นับแถวที่1เราจะได้ไม่งง โซ่5ซิงเกิล ต่อไปโซ่5วิธีดันเหมือนเดิมนะคะ แทงลงไปตรงฐาน แทง2ห่วงแบบนี้ ดึงห่วงเข้ามาแล้วถักเป็น single crochet โซ่5 วิธีทำให้มะลิมันลอยออกไป ก็คือแทงตรงฐาน ดันข้างหลัง โซ่ห้า แทงด้านล่าง ซิงเกิล โซ่ห้า ซิงเกิล เราต้องซิงเกิลลงไปที่ช่องโซ่ก่อนนะคะ แล้วค่อยโซ่ห้า ลงตรงฐาน ถักแบบนี้วนไปจนถึงมุมอีกข้างหนึ่ง ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ด้านหลัง โซ่ด้านหลังมีอยู่3ตัว แถวที่1ของลายค่ะ มันจะวนกลับมาถึงตรงซ้ายมือสุด จุดนี้ถักเหมือนเดิมนะคะ ดันดอกนี้ โซ่ห้า แล้วซิงเกิลลง ตรงที่เป็นทางแยก ต่อไปโซ่ห้า แทงด้านหลังกีบ ถัก single crochet โซ่ห้า แทงแล้วดึงขึ้นมาค่ะ 2ตัว แบบนี้ ซิงเกิล โซ่ห้า single crochet 3 4 5 โซ่ห้าเสร็จแล้วนะ มันจะถักซิงเกิลลงไป ตรงช่องโซ่ตัวนี้ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8 หมุนงานกลับมา พอหมุนงานกลับมา มันจะถักซิงเกิลลงตรงช่องโซ่ แถวที่2ของลายชุดที่2ค่ะ โซ่ห้าซิงเกิล เราจะเริ่มเห็นดอกมะลิมันนูนออกมา ถักลงตรงช่องโซ่ โซ่ห้าซิงเกิล โซ่ห้าซิงเกิลตรงทางแยก โซ่ห้า ทางแยกจะต้องถักโซ่ห้าก่อนนะคะ แล้วก็ถัก double crochet 2ตัว คั่นกลางด้วยโซ่2 Double crochet 2ตัว โซ่5 single crochet ลงตรงช่องโซ่ หลังจากนั้นก็ถักโซ่5ซิงเกิลวนไปหามุมอีกด้านหนึ่ง ช่องโซ่ที่เราได้มาจะเป็นแบบนี้ มันจะดันกีบตรงนี้ให้นูนออกมา กีบมันจะลอยออกมาแบบนี้ เห็นไหมคะ โซ่มันจะอยู่นอนอยู่ด้านหลัง แล้วกีบมันจะเด่นออกมา ถักไปหามุมอีกข้างหนึ่ง ลายมันจะถักวนมาหามุมด้านนี้นะคะ หลังจากที่ถักมุมเสร็จแล้ว โซ่5ซิงเกิลโซ่5เราถักโซ่5ซิงเกิลลงไปทุกช่องโซ่ ซิงเกิล ต่อไปโซ่5 4 5 6 7 8แล้วหมุนกลับ มันจะถักลงไปในช่องนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะถักลงไปนะ แถวที่3จะเป็นแถวที่เราต้องถักฐาน ฐานของลายนะคะ เวลาเรานับนะ อันนี้แถวที่1แถวที่2แถวที่3จุดนี้ ช่องนี้ค่ะ ที่อยู่ติดกับทางแยก ทางแยกมันจะมีโซ่อยู่2ตัวนะคะ โซ่ฝั่งขวากับโซ่ฝั่งซ้าย ลายต่อไปฐานจะต้องเริ่มตรงนี้ หลังจากที่ถักฐานเสร็จแล้ว มันจะถักซิงเกิลลงช่องนี้กับตัวนี้ แล้วถูกคั่นด้วยโซ่ เพราะฉะนั้นช่องนี้เป็นโซ่ เวลาถักให้เรานับย้อนมาดูด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็นการถักขยายลายตรงหัวไหล่ พอเราเช็คลายเสร็จแล้วเราถักโซ่5โซ่8นะคะ ตรงนี้ ตอนที่หมุนกลับมาเป็นโซ่8แล้วเราก็ถักโซ่5 single crochet เราดูลายตรงนี้นะ ลายตรงนี้ มันจะต้องขึ้นฐาน เราย้อนกลับไปดูลายเดิมเราค่ะ พอเราถักฐานเสร็จแล้ว มันจะถูกคั่นด้วย โซ่3ตัวนะคะ ฐานแล้วก็โซ่1 2จากข้างล่างเนี่ย3ตัว1ช่องโซ่มันใช้4 1 2 3 4แถวนี้พอเราถักฐานเสร็จแล้วนะ คั่นด้วยโซ่2 เราเริ่มถักฐานค่ะ double crochet 3ตัว โซ่3 double crochet 3ตัวลงไปในช่อง Single crochet ถักทางแยก โซ่5 double 2ตัวคั่นกลางด้วยโซ่2และ double crochet อีก2ตัว แบบนี้ โซ่5ซิงเกิล ต่อด้วยโซ่5ซิงเกิลจะเป็นฐาน ของลายชุดต่อไป ที่เราถักอยู่เป็นชุดที่2นะคะ โซ่3ถัก double crochet ลงไป3ตัว ซิงเกิล โซ่5ซิงเกิล โซ่5ซิงเกิล แล้วเราก็ถักฐาน แถวที่3นะคะ หลังจากที่ถักฐานมันจะถูกคั่นด้วยช่องโซ่2ช่องโซ่ ลายมันจะลงตัวพอดี ลายที่อยู่ตรงด้านหลังค่ะ มันจะลงตัวพอดี ลายที่เราจะต้องระวังก็คือตรงหัวไหล่ทั้งสองข้าง ถักวนไปหามุมอีกข้างหนึ่ง งานที่เราได้มาจะเป็นแบบนี้ ลายมันจะขึ้นข้างๆกับทางแยก ทั้งสองฝั่ง ฝั่งทางที่เป็นด้านหลังและฝั่งทางที่เป็นหัวไหล่ ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะ เวลาถักแถวที่3จุดที่เราจะต้องเช็คนะคะ ตัวนี้ เราจะถักลายลงไปตรงนี้ค่ะ ที่เป็นลายฐาน ลายฐานลงตรงนี้ ซิงเกิลลง2ห่วง แล้วมันจะถูกคั่นด้วยช่องโซ่2ช่องโซ่ ริมตัวนี้จะต้องขึ้นด้วยลายฐาน เพราะฉะนั้นเราจะจบโดยการที่ถักโซ่4แล้วพันหัวเข็ม2ครั้ง หมุนกลับมา ลงตรงจุดนี้ค่ะ ถัก triple crochet แล้วเราก็ต่อด้วยการถัก ฐาน ตรงนี้ขึ้นเป็นโซ่3เลยนะคะ โซ่3แทนหลักที่1หลักที่2หลักที่3ขั้นกลางด้วยโซ่3จุดที่ต้องระวังคือจุดที่หมุนกลับและเราต้องเช็คลาย ลายที่เราเริ่มของแถวที่3นะคะ ขวามือสุดตรงนี้ กับอีกด้านหนึ่งตรงนี้จะต้องจบ ด้วยจำนวนลายเท่ากัน โซ่5ซิงเกิลค่ะ โซ่5ซิงเกิล ฐานของลายดอกมะลินะคะมันจะถูกคั่นด้วยโซ่2ช่องโซ่ แล้วมันจะลงตัวพอดี จุดที่มันลงตัววิธีดูแบบนี้ อันนี้เป็นทางแยก ทางแยกจะมีโซ่อยู่2ตัวคือขวากับซ้าย จุดที่จะลงก็คือตัวนี้ ถักฐานลงไปค่ะ เวลาเราดูจำนวนห่วงให้เราดูแล้วนับย้อน double crochet 3ตัว โซ่3 double crochet 3ตัว single crochet แล้วเราก็ถักทางแยกค่ะ ทางแยกจะเป็นโซ่5 double 2ตัว โซ่2 double 2ตัว โซ่5ซิงเกิล ต่อจากโซ่5ซิงเกิลเป็นทางแยก เป็นตัวฐานของดอกนะคะ ขวากับซ้ายจะถักเหมือนกัน ถ้าขวาขึ้นตรงนี้ ฝั่งซ้ายต้องขึ้นที่เดียวกัน คั่นกลางด้วยโซ่3 double crochet 3ตัว ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือนะคะ มันจะถูกคั่นด้วยโซ่5 2ช่อง ช่องที่1ช่องที่2แล้วมันก็จะขึ้นฐานตรงนี้ ชุดลายชุดที่2มันจะขึ้นสับหว่างกับชุดลายชุดที่1โซ่3 double crochet 3ตัว ถักด้วยลายนี้นะคะ วนไปหามุมอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวดูวิธีจบงาน ตรงมุมแหลมฝั่งทางนี้ งานออกมาจะเป็นแบบนี้ค่ะ จบงานแถวที่3นะคะ มันจะจบเหมือนกับอีกฝั่งที่เราถักมา หลังจากที่ถักมุมตรงนี้เสร็จแล้วนะ สุดท้ายมันจะต้องถักฐานของดอกมะลิเหมือนกันค่ะ double crochet 3ตัว โซ่3และ double crochet อีก3ตัวลงไป แถวต่อไป โซ่8หมุนกลับ เราจะถักกีบค่ะ แถวที่4นะคะ ของลายชุดที่2 triple crochet 3ตัวรวบเข้าด้วยกัน โซ่4ดึงผ่าน ตรงกลางขึ้นด้วยโซ่4และถัก triple crochet 2ตัว นับรวมโซ่จะเป็น3หลัก รวบเข้าด้วยกัน โซ่4แทงในช่องโซ่ดึงผ่าน กลีบที่3ค่ะ โซ่4และ triple crochet 3หลัก หลักที่1หลักที่2หลักที่3รวบเข้าด้วยกัน single crochet หลังจากที่ถักกลีบเสร็จแล้วนะคะ แถวที่4นะ โซ่ตรงนี้จะเหลือช่องเดียว ถ้าเหลือไม่เหมือนตรงนี้ เราถักผิด เราต้องรื้อนะคะ พอถักช่องโซ่ตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ขึ้นกลีบ กลีบจะถักเหมือนเดิมค่ะ จุดที่จะเน้นนะคะ ตั้งแต่ชุดที่2เป็นต้นไป ต่อไปชุดที่3เราก็จะเน้นตรงนี้ เน้นจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดตรงนี้ ที่เหลือมันจะถักตามลายค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นขึ้นลายดอกมา แล้วก็ทางแยก อย่าลืมว่าทางแยกมันต้องมีช่องโซ่2ช่องจบแถวที่4นะคะ ที่มุมแหลมตัวนี้ มันจะถูกคั่นด้วยโซ่1แล้วก็ถักกลีบ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดจะเหมือนกันค่ะ ตรงที่เป็นหัวไหล่ทั้งสองข้าง รวบ โซ่4กลีบที่2ขึ้นด้วยโซ่4 triple crochet 2ตัวรวบแล้วก็โซ่4ดึงผ่าน โซ่4ค่ะ triple crochet 3ตัว รวบ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจบด้วยโซ่8เราจะถักแถวต่อไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะจบด้วยการถักโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงไปตรงตัวฐาน แบบนี้ แล้วเราจะขึ้นด้วยโซ่8หมุนกลับมา งานจะเริ่มโดยการที่ถักเป็นช่องโซ่ตรงนี้ก่อนนะคะ โซ่5ต่อไปเป็นชุดที่3ชุดลายชุดที่3แถวที่1ดันลายค่ะ ถักโซ่ข้างหลังงาน single crochet ต่อไปโซ่5 single single crochet เพื่อดันกีบ โซ่5ลงตรงช่องโซ่ โซ่5แล้วดันข้างหลังเหมือนเดิม ตอนดันข้างหลังนะคะ ดึงขึ้นมา2ห่วงแบบนี้ แล้วค่อยถักซิงเกิล โซ่5ถักผังลายนี้ค่ะวนรอบ มันจะมาจบตรงนี้ ตรงทางแยก แล้วเราก็ขึ้นด้วยโซ่5ถักทางแยก ซิงเกิลลงตรงนี้ แล้วถักโซ่ดันข้างหลัง จบงานแถวที่1ของลายชุดที่3นะคะ หลังจากที่เราถักโซ่เพื่อดันลายตรงนี้เสร็จแล้วนะ เราถักโซ่4พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไปตรงจุดสุดท้ายตัวนี้ ห่วงมันจะเพิ่มออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราหมุนกลับ ตอนหมุนกลับถักโซ่8 อย่าลืมตรงนี้นะคะ ห่วงนี้มันจะทำให้งานขยายออก พอได้โซ่8เสร็จแล้วเราถักซิงเกิลลงไป โซ่5ค่ะซิงเกิล แถวที่2จะเป็นการถักโซ่5ซิงเกิล ลงไปทุกช่องโซ่ที่เราถักแถวที่1จุดที่ต้องระวังก็คือ2ห่วงนี้ห่วง1ห่วง2เราถักโซ่5ซิงเกิลนะคะวนมาถึงทางแยกเราก็ถักทางแยกทางแยกจะมีโซ่อยู่2ข้าง แล้วถักวนไปหามุมอีกด้านหนึ่ง จุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ที่เราเหลือไว้1ห่วง เราใช้เข็มปัก cross stitch นะคะสะกิดไหมตัวนี้ออกมา เราจะเก็บตอนนี้เลยหรือจะเก็บทีหลังก็ได้ค่ะ ห่วงนี้เราไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าห่วงที่เราถักมันเกินออกมานะเราสามารถสะกิดออกแบบนี้ สะกิดถอดห่วงออกไปได้เลย ตอนนี้เราถักโซ่ต่อ เดี๋ยวมาดูวิธีจบแถวที่2แล้วขึ้นแถวที่3ค่ะ เวลาเราถักเพิ่มขนาดนะคะเราจะต้องนับช่องตรงนี้ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาอันนี้คือฝั่งซ้ายนะคะเรามาดูจุดที่เราเริ่ม เวลานับตั้งแต่ห่วงแรกตรงนี้ค่ะ ห่วงที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตรงนี้มี11ฝั่งทางนี้ตอนจบต้องมี11เท่ากัน จุดที่ต้องระวังก็คือตัวมุมแหลมที่เราเพิ่มทั้งสองข้างนะคะส่วนด้านหลังลายมันจะลงตัวของมันอยู่แล้วเราก็ถักขยายไปตามลายเรื่อยๆที่แน่ๆอย่าลืมตัวนี้ว่าตรงทางแยกจะมีโซ่อยู่สองฝั่ง นับห่วง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขาด1ขาด1ก็คือห่วงที่ต้องเติมเข้าไป เราต้องเช็คแบบนี้นะคะทุกแถวจนกว่า ตรงไหล่สองข้างเราจะได้ขนาด เราจะเพิ่มตรงนี้ทั้งหมด3ดอกนะคะตอนนี้ได้2ละอีกแถวหนึ่งสลบมามันจะเป็น3ดอกแล้วเราก็จะมาถักทางแยก โซ่4นะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง แทงลงไป ตอนนี้เราขยายออกมาถ้านับจำนวนดอกนะคะถ้าดูแนวเฉียงนะ ดอกชุดที่1ดอกชุดที่2เราจะขยายทั้งหมด3ชุดนะคะ มาเช็คด้านหลัง ชุดที่1ชุดที่2เหมือนกัน EP ต่อไปนะคะเราจะขยายถึงชุดที่3พอขยายถึงชุดที่3เสร็จแล้วเราจะมาถักตัวนี้ ตรงทางแยกของด้านหน้าและต่อเป็นคอด้านหน้าค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ คุณสามารถอ่านได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ จะมีลิงก์พาไปที่เว็บไซต์ และจะลงลิงก์ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ช่องทางติดต่อติดตามก็อยู่ใต้คลิปเช่นกัน ถ้าคลิปไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนนะคะ ดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ